วิธีประกอบเวสป้าขั้นเทพ ไม่เห็นยาก แต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดนึง ทำไม่ดีออกมาก็จะไม่ดี เดี๋ยวตัวถังเบี้ยว เดี๋ยวไม่สวย ไม่ยากหรอก ของแบบเนี้ย ใส่ล้อหน้ากัน ใจเย็นๆ ต้องไปฝึกมา เดี๋ยวเวลารถเสียทำไม่ได้ อยากทำสีใหม่ ทำไม่ได้ เสียตังค์เยอะเวลาเข้าร้านน่ะ ต้องทำเอง อ่ะ ใส่ตะกร้าด้วย มาเดี๋ยวติดเครื่องโชว์ มาเป็นไง เป็นไง เป็นไง ไม่ยากค่ะ ลองไปฝึกประกอบกันดูนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย